สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ และในวันนี้นะคะแอดมินมีเทคนิคดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ เป็นเทคนิคดีๆความรู้เจ๋งๆนะคะ ซึ่งเพื่อนๆจะนำไปใช้ได้เลยนะคะ เรามาดูกันนะคะกับ 3 เทคนิคเล่นหวยให้ชนะนั่นเองค่ะ ซึ่งเทคนิคการเล่นหวยอย่างไรให้ชนะมีหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ แต่ในวันนี้แอดมินจะนำเสนอให้เพื่อนๆ 3 เทคนิคเท่านั้นค่ะ และหนึ่งในนั้นนะคะ จะมีตัวช่วยด้วยค่ะ ซึ่งตัวช่วยนี้สำคัญมากๆค่ะ นั่นก็คือโปรแกรมค่ะ เป็นโปรแกรมอะไรคะ โปรแกรมที่จะใช้ในการหาสูตรหวยนะคะ แล้วก็ตรวจสอบผลรางวัลด้วยว่ามันถูกมากน้อยเพียงใดนั่นเองค่ะ ฉะนั้นโปรแกรมคำนวณหวยนั้นเหมาะอย่างยิ่งที่จะใช้เป็นเครื่องมือนะคะสำหรับเราค่ะ เราเป็นคนเล่นเลขนะคะ เราต้องมีเครื่องมือที่ดีค่ะ เพื่อที่จะช่วยผ่อนแรงเขาเรียกว่าเครื่องมือช่วยผ่อนแรงและเครื่องมือช่วยตัดสินใจ มันก็คือเครื่องมือผลิตเงินในอีกแบบหนึ่งนั่นเองค่ะ ซึ่งโปรแกรมในการคำนวณสูตรหวยนี้ใช้ได้กับทุกหวยทุกหุ้นนะคะ ใช้ง่ายสะดวกแล้วก็ประหยัดเวลาค่ะ ช่วยเพื่อนๆประหยัดเวลาไม่ต้องมานั่งจดนั่งคำนวณนั่งคิดเลขนะคะ ซึ่งโปรแกรมนี้มีสูตรหวยให้พร้อม และตรวจสอบผลรางวัลให้พร้อมเลยนะคะ เหมาะกับใครคะ เหมาะกับคนที่เล่นหวยทุกๆคนจะต้องมีไว้ในมือเลยนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะว่าเทคนิคในการเล่นหวยชนะ 3 เทคนิคมีอะไรบ้างค่ะ เรามาดูนะคะ 3 เทคนิคเล่นหวยให้ชนะนะคะ เพื่อนๆไม่ว่าจะเล่นเลขใดๆก็ตามนะคะ ถ้าเราอยากจะชนะมัน เราจะต้องมี 3 เทคนิคนี้ค่ะ เทคนิคที่ 1 เลยนะคะ ก็คือตัวเลขนั่นเองค่ะ เพราะว่าตัวเลขคือหัวใจสำคัญในการเล่นเลขเลยนะคะ ถ้าไม่มีเลขแล้ว เราก็ไม่รู้ว่าจะเอาเลขไหนไปเล่นใช่ไหมคะ และทำยังไงจะชนะนะคะ เราจะต้องเลือกตัวเลขจากสูตรที่เดินดีค่ะไม่ว่าสูตรที่เรามีในมือจะมีกี่สูตรก็ตาม แต่สูตรนั้นๆตามที่เพื่อนๆก็เคยรู้กันนะคะ ไม่มีสูตรใดๆที่จะเดินได้ยาวนานต่อเนื่องค่ะ สูตรทุกสูตรจะมีถูกแล้วก็มีผิดเป็นระยะนะคะ ซึ่งเขาเรียกว่าสูตรระยะสั้นนั่นเองค่ะ ทำให้เราต้องมีหลายๆสูตรเพื่อใช้ในการตรวจสอบพิจารณาและเลือกสรรสูตรไหนที่เดินนำมาใช้ สูตรไหนที่ไม่เดินเราก็พักเอาไว้นะคะแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม สูตรย่อมจำเป็นเสมอกับการคัดเลือกตัวเลขขึ้นมานั่นเองค่ะ ต่อไปเทคนิคที่ 2 ที่จะเล่นหวยให้ชนะนะคะ เพื่อนๆต้องมีทุนในการเล่นค่ะ ทุนนั้นจะต้องเป็นเงินเย็นนะคะคำว่าเงินเย็นก็คือเพื่อนๆต้องแบ่งเงินออกจากเงินที่เพื่อนๆมีนะคะ แบ่งออกมา1ส่วนเพื่อที่จะนำมาใช้ในการลงทุนค่ะ ฉะนั้น การทำ ธุรกิจหรือการลงทุนใดๆก็ตาม เราจะต้องมีเงินทุนเป็นเงินสำรอง แล้วก็แบ่งปันจัดสรรให้ถูกต้องนะคะ กับการนำมาใช้ค่ะ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงที่สุดค่ะ ซึ่งนั่นก็คือเทคนิคของข้อที่ 3 นั่นเองค่ะ เมื่อเรามีทุนแล้วเราต้องวางแผนการลงทุนให้เป็นนะคะ เพื่อนๆต้องรู้ว่าเพื่อนๆจะวางแผนการลงทุนในการเล่นเลขอย่างไร เราจะเล่นเลขรูด หรือเราจะเล่นเลขวิ่ง หรือเราจะเล่นเลขจับคู่ ทุกๆอย่างต้องมีการวางแผนการลงทุนค่ะ และซึ่งในคลิปวิดีโอหน้านะคะ แอดมินจะสอนให้เพื่อนๆดูว่าวิธีการวางแผนการลงทุนจะเป็นเช่นไรค่ะ แต่ในวันนี้ แอดมินจะเน้นย้ำ เรื่องแรกเลยนะคะ เทคนิคเล่นหวยให้ชนะ สิ่งแรกก็คือตัวเลขค่ะ เพื่อนๆต้องมีตัวเลขที่ดีที่สุด และเป็นตัวเลขที่จะเดินและนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ฉะนั้น เราจะมีวิธีการอย่างไรในการเลือกตัวเลขไปดูกันเลยค่ะ ตัวเลขนะคะสำคัญที่สุดค่ะ ก็คือเราต้องเลือกสูตรนั่นเองค่ะ ไปดูกันค่ะ และนี่เลยนะคะ เราจะเลือกเลขอย่างไรล่ะคะ เราจะเอาเลขจากไหน แล้วเราจะใช้เลขตัวไหน และเราจะเลือกสูตรอะไร หลายๆคนสงสัยใช่ไหมคะ ฉะนั้นแอดมินแนะนำเลยค่ะ เราควรจะมีโปรแกรมสำหรับตรวจสอบสูตรค่ะ หรือโปรแกรมหวยนั่นเองค่ะ ใครที่มีโปรแกรมไว้ในมือนะคะ เครื่องมือชนิดนี้นะคะ โปรแกรมนี้นะคะ ช่วยเพื่อนๆได้มากเลยทีเดียวค่ะ ช่วยในการตัดสินใจ ช่วยในการดูแนวทางเลข และแถมยังช่วยเพื่อนๆเพิ่มรายได้ให้กับตนเองได้ด้วยนะคะ เพราะว่าการลงทุนทุกอย่าง หากเราลงทุนในความเสี่ยงที่น้อย โอกาสที่เราจะได้กำไรก็มีมากขึ้นนะคะ ฉะนั้นสรุปง่ายๆสั้นๆเลยค่ะ ใครที่มีโปรแกรมตรวจสอบสูตรหรือโปรแกรมหวยนะคะ มันจะเป็นทางเลือกให้เราเลือกเลขได้ดีที่สุดค่ะ เครื่องมือดีมีชัยไปกว่าครึ่งค่ะ เอาละค่ะไปดูนะคะตัวอย่างของโปรแกรมแอดมินแนะนำไว้ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้แอดมินพาเพื่อนๆมาดูโปรแกรมตรวจสอบสูตรหวยนั่นเองค่ะ ซึ่งการที่เรามีโปรแกรมไว้ในมือ โปรแกรมนั้นจะช่วยตรวจสอบสูตรให้กับเรานะคะ เรามีสูตรหวยเลขเด่นอะไรบ้าง เราก็จะสามารถใช้โปรแกรมนี้ในการตรวจสอบได้เลยค่ะ เอาละค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะ หลังจากที่ สมมุติว่าวันนี้แอดมินจะพาเพื่อนๆตรวจสอบนะคะว่าสูตรเลขสูตรไหนเดินดี และเราควรจะเลือกสูตรไหนไปใช้งาน วันนี้มาดูกันเลยนะคะ เป็นตัวอย่างของหวยฮานอยนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะที่แอดมินมันจะมีช่องบนแล้วก็ช่องล่างนะคะ ช่องบนเนี่ยค่ะก็คือเลข3ตัวบน คือไม่ว่าผลรางวัลในแต่ละวันของหวยฮานอยออกอะไรนะคะ ให้เรานำผลรางวัลนั้นมาใส่นะคะ ตรงข้างบนนี้เราก็จะใส่เป็นเลข3ตัวนะคะ ส่วนตรงช่องข้างล่างเราก็จะใส่เป็นเลขของ2ตัวล่างนั่นเองค่ะ และล่าสุดนะคะ ข้างบนออก136ค่ะ ข้างล่างออก85เมื่อเราพิมพ์ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการพิมพ์ก็ไม่ยากค่ะ เราเอาเมาส์เข้าไปคลิกได้เลยนะคะ หรือถ้าเราลบทิ้งไป136 กับ 85 ใช่ไหมคะ เพื่อนๆเอาเมาส์มาคลิกนะคะ แล้วก็พิมพ์เลขได้เลยค่ะ 136 จากนั้นก็มาที่ช่องเลขล่างนะคะ และเราก็พิมพ์ 85 ค่ะ ฉะนั้นเลขที่ออก 13685 เมื่อเราใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราใส่ว่าในรอบถัดไปก็คือรอบที่ 15 นั่นเองค่ะ เราจะใส่แค่นี้นะคะ ทีนี้เมื่อเราใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ถามว่าเราทำอะไรต่อคะ เราใส่ข้อมูลผลรางวัลอย่างเดียวค่ะ และเราไม่ต้องทำอะไรนะคะ จากนั้นเราไปดูค่ะ เพื่อนๆจะเห็นข้างล่างนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าวางสถิติค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสถิติของหวยใด ๆนะคะ เราสามารถนำสถิติมาวางได้นะคะ เลขบนแล้วก็เลขล่าง เราควรจะใช้สถิติตั้งแต่ 1-8 รอบ หรือ 1-10 รอบนะคะ แต่อย่างหวยฮานอยอย่างนี้นะคะ เราสามารถใส่ได้เยอะก็ได้ค่ะ เพราะว่าโปรแกรมนี้มีให้สูงสุดถึง 21 รายการเลยนะคะ แต่แอดมินแนะนำค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้8-10 รอบก็พอค่ะ เราก็จะเห็นทางเดินของเลขแล้วนะคะ ฉะนั้นในวันนี้แอดมินจะพาเพื่อนๆทำเนี่ยทั้งหมด 14 รอบนะคะ เราจะมีผลรางวัลย้อนหลังแล้วก็มาวาง เอาละค่ะ เราไปดูกันนะคะ ตรงนี้จะมีบอกว่าเลขเด่น 2 ตัวนะคะ เราก็คลิกเข้าไปที่เลขเด่น 2 ตัวได้เลยค่ะ แทนแทนแทน เห็นไหมคะ เพื่อนๆจะเห็นแล้วนะคะ อันนี้หน้าตาเป็นอย่างนี้แปลกประหลาด ใครที่ไม่เคยมีสูตรหวยหรือโปรแกรมสูตรหวยอาจจะงงได้นะคะ ฉะนั้นตามแอดมินให้ทันนะคะ ค่อยๆดูค่ะ ตรงนี้นะคะ รวมสูตรเลขเด่น 2 ตัวมา 1 ตัวนะคะ โดยแอดชัยจะเป็นคนทำโปรแกรมนี้ขึ้นมาให้ค่ะ ในโปรแกรมนี้มีข้อดีอย่างไรคะ เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมคะ โน 1 โน 2 แล้วก็โน 3 ตรงนี้คือ 1 สูตรนะคะ 1 สูตรได้เลขอะไรบ้าง จะมีเลขเด่นให้นะคะ เมื่อกี้เราใส่ผลรางวัลกันไปแล้ว เพื่อนๆเห็นผลรางวัลไหมคะ 1 3 6 8 5 นี่คือผลรางวัลของหวยฮานอยงวดล่าสุดนะคะ เลขจะเหมือนกันทุกชุดค่ะ เห็นไหมคะ จนถึงโน 10 ตรงนี้มีทั้งหมด 10 ชุดก็คือ 10 สูตรนั่นเองค่ะ สูตรที่ 1 ได้เลข 6 กับ 7 สูตรที่ 2 ได้เลข 5 กับเลข 6 สูตรที่ 3 ได้เลข 8 กับเลข 9 สูตรที่ 4 ได้เลข 6 กับเลข 7 ถามว่าถ้าเพื่อนๆมีสูตรอยู่ในมือ 5 สูตร เพื่อนๆก็ต้องมานั่งคำนวณทีละสูตรใช่ไหมคะ เมื่อคำนวณได้เสร็จแล้วเราก็ต้องเขียนลงไปในสมุดที่เรามีนะคะ แล้วก็ ถ้าเลขออกอะไรปุ๊บเพื่อนๆก็จะต้องเขียนผลลงไปว่าวันนี้เลขออกตัวนี้นะ สูตรนี้ถูกไหมใช่ไหมคะ เราจะใช้มือในการทำเราจะแมนนวลใช่ไหมคะ แต่ถ้าเรามีโปรแกรมสูตรอยู่ในมือนะคะ โปรแกรมสูตร โดยที่สูตรนั้นทางโปรแกรมก็มีสูตรไว้ให้แล้วทั้งหมดตรงนี้ 10 สูตร แต่ไม่เท่านั้นค่ะ เลื่อนลงมาดูนะคะ นี่ค่ะ 20 สูตร หมดหรือยังคะแอนแทนแทน สูตรนี้มีทั้งหมด 30 สูตรหลักค่ะคำว่า 30 สูตรหลักนะคะ นี่ก็คือ 30 สูตรหลักนะคะ เลขแต่ละสูตรจะได้ไม่เหมือนกัน ทีนี้เพื่อนๆมาดูดีๆนะคะ อันดับที่ 2 ก็คือ เมื่อเรามีทั้งหมด 30 สูตรแล้วนะคะ ง่ายๆสั้นๆ ถ้าเรายังไม่ต้องไปสนใจอะไรเลย 30 สูตรนี้เพื่อนๆดูที่มีเครื่องหมายถูกค่ะ เห็นไหมคะ โปรแกรมจะตรวจสอบให้เราค่ะว่าในแต่ละสูตรมีถูกหรือผิดเท่าไหร่นะคะ จากตรงนี้นะคะเพื่อนๆจะเห็นว่า เราไล่ดูทีละสูตรค่ะ มีสูตรไหนบ้างที่มีเครื่องหมายถูกเยอะๆ อันนี้ก็ถูกเยอะเห็นไหมคะ นี่เลยค่ะ ถูกเยอะค่ะ ถูกมาตั้งหลายวันแล้วก็ผิดไป1วัน แล้วก็ถูก2วันผิด1วันเห็นไหมคะ ตรงนี้ก็ถูกติดกันอีก3วัน ฉะนั้นเมื่อเรามีสูตรเยอะๆ และในจำนวนสูตรนั้นก็ตรวจสอบให้เราด้วยว่าสูตรไหนเดินดีมากน้อยแค่ไหน มันจะทำให้เราสามารถเลือกสูตรได้เลยค่ะ ไหนลองไปดูสูตรอื่นๆสิ มีสูตรไหนบ้างที่เดินดีบ้างเห็นไหมคะ เพื่อนๆจะเห็นเลยว่าประปราย นี่เลยค่ะ สูตรนี้เยี่ยมมากเลยค่ะ ถูกยาวมาตลอดเลยค่ะ ยังไม่ผิดเลยใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ สูตรนี้ก็ใกล้เคียงกันค่ะ โอเคค่ะ เพื่อนๆพอจะมองเห็นภาพไหมคะว่าเราจะมีทางเดินเลขและเราจะเห็นสูตร เอาละค่ะ ไหนดูอีกล็อตหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็โอเคค่ะ ก็มีถูกบ้างผิดบ้างนะคะ เห็นไหมคะ แค่นี้เพื่อนๆก็มีสูตรในมือแล้วทั้งหมด 30 สูตรง่ายๆใช่ไหมคะ แต่นะคะ ไม่ได้จบเพียงแค่ 30 สูตรค่ะ โปรแกรมนี้มี 30 สูตรหลัก และมีเพิ่มอีกสูตรละ 10 สูตรย่อยค่ะ สรุปแล้วในโปรแกรมนี้มีสูตรให้เพื่อนๆทั้งหมด 300 สูตรเลยทีเดียวค่ะ เพื่อนๆจะมีสูตรทั้งหมด 300 สูตรเพื่อใช้ในการพิจารณาแล้วก็เลือกสูตรตัวเลขค่ะ เอาละค่ะสำหรับตรงนี้เพื่อนๆเห็นแล้วนะคะว่าสูตรไหนที่เดินดี ทีนี้เพื่อนๆสังเกตนะคะแอดมินจะให้ดูอะไรนิดนึงค่ะทำไมถึงเป็น 300 สูตร ตัวนี้นะคะ ดูแค่ช่องนี้ข้างล่างสุดเลข 6 กับเลข 7 นะคะ ตรงนี้เป็นเลข 1 นะคะ ถ้าแอดมินเปลี่ยนเลข 1 เป็นเลข 2 ค่ะ ให้สังเกตดีๆนะคะ จากเลขเดิม 6 กับ 7 จะเป็นอะไรคะ กดนะคะ enter นับ 1 2 3 ปริ้ง เห็นไหมคะ จากเลข 6 กับ 7 เปลี่ยนเป็นเลข 6 กับ 8 แล้วค่ะ นั่นก็หมายความว่าเลข 6 กับเลข 8 ห่างกันใช่ไหมคะ เปลี่ยนเลขใหม่แล้วค่ะ นี่ค่ะ การตรวจสอบผลรางวัลก็จะเปลี่ยนไปทั้งหมด คือเปลี่ยนไปทั้งกระดานเลยนะคะ จากเมื่อกี้นี้ที่เราดูนะคะ เอาละค่ะ เอาใหม่นะคะ ต่อไปเป็นเลข 3 ค่ะ แอดมินเปลี่ยนเป็นเลข 3 นะคะ แอดมินจะ enter เพื่อนๆสังเกตยึดที่ตรงนี้ก็ได้ค่ะ ตรงนี้จะผิด เยอะเห็นไหมคะจะโบโบถ้าเราแอดมินจะ enter นะคะเมื่อเราพิมพ์เลข3เสร็จแล้วแอดมินจะ enter แล้วเราดูตรงนี้นะคะว่าสูตรจะเปลี่ยนไหมหรือมองภาพรวมทั้งกระดานนะคะนับ1 2 3 enter ค่ะบลิง นั่นเห็นไหมคะเปลี่ยนแล้วค่ะเมื่อสูตรเปลี่ยนนะคะผลการตรวจสอบก็จะเปลี่ยนตามไปด้วย ว่าสูตรที่โชว์ขึ้นมา คือเลขเด่นที่โชว์ขึ้นมานะผิดถูกแบบไหนอย่างไรนะคะสูตรก็จะถูกเปลี่ยนตามกันไปทั้งหมด30สูตรเมื่อมีการเปลี่ยนจาก0ถึง9ตรงนี้ถ้าแอดมินเปลี่ยนเป็นเลข8นะคะกด enter ปั๊บสูตรก็จะเปลี่ยนเห็นไหมคะก็เท่ากับว่าเพื่อนๆจะมีทั้งหมด30สูตรในการใช้งานเลยทีเดียวค่ะโอเคค่ะเราไม่ได้เปลี่ยนแค่ตรงนี้ได้อย่างเดียวนะคะข้างบนก็เปลี่ยนได้ค่ะมันเป็นลูกเล่นค่ะเราสามารถที่จะเลือกเล่นอะไรก็ได้ค่ะอย่างเช่นเราเลือกตัวนี้ปุ๊บเห็นไหมคะสูตรก็จะเปลี่ยนไปแล้วค่ะ สูตรจะเปลี่ยนเลขจะเปลี่ยนแต่ให้เราดูที่ว่า ดูที่ถูกเยอะๆค่ะตรงไหนถูกเยอะๆเราเลือกสูตรนั้นไปใช้นะคะและวิธีการและเทคนิคการเลือกสูตรที่แอดมินจะสอนเพื่อนๆในวันนี้เทคนิคการเลือกเลขนั่นเองค่ะแอดคะเลือกเลขยังไงดีคะเอาละค่ะไปดูกันนะคะ วิธีการเลือกเลข เทนเทนเทน เดี๋ยวนะคะแอดมินหาสูตรที่สวยๆให้ดูอย่างสูตรนี้ค่ะ สูตรนี้ก็สวยค่ะ เราดูนะคะ ตามธรรมชาติของสูตร มันจะผิดและก็ถูกเป็นระยะ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าไม่มีสูตรใดๆในโลกที่จะถูกตลอดนะคะสูตรจะมีถูกแล้วก็มีผิดเป็นปกติค่ะฉะนั้นเทคนิคในการที่เราจะเลือกเลขออกมาใช้นั่นก็คือถ้าสูตรไหนเดินยาวๆติดกัน 6-8 รอบเราต้องพึงระลึกไว้เสมอว่าสูตรนั้นกำลังจะผิดค่ะเอาละค่ะทีนี้เรามาดูนะคะอย่างสูตรนี้ค่ะถูก 1 2 3 4 5 6 ถูกติดกัน6วันผิด1วันถูกติดกัน2วันผิดอีก1วันและถูกติดกัน3วันตรงนี้ถามว่าสวยไหมก็ยังสวยอยู่นะคะเพราะอะไรคะถ้าถูกติดกันตั้งแต่4รอบขึ้นไปหรือ5รอบขึ้นไปอันนั้นเราก็ควรจะประเมินไว้ว่าเลขอาจจะไม่มาได้นะคะนี่แหละค่ะและนี่ก็คือสูตรต่างๆที่แอดมินอยากจะให้เพื่อนๆเห็นค่ะว่าสูตรที่เดินดีก็มีสูตรที่เดินไม่ดีเลยก็มีฉะนั้นหากเราจะมีสูตรในมือเพียงแค่5สูตร6สูตร7สูตรและเราต้องมานั่งคิดนั่งคำนวณกันเองในทุกๆวันสู้เรามีโปรแกรมทั้งหมด300สูตรเอาไว้ให้เพื่อนๆสามารถเลือกดูว่าในแต่ละสูตรมีสูตรไหนบ้างที่เดินเราจะย่นระยะเวลาในการคิดในการคำนวณแล้วก็ในการเลือกสูตรง่ายขึ้นไหมคะ ถ้าเพื่อนๆมีแค่หนึ่งเลยอันดับแรกเลยก็คือวางสถิติค่ะมาที่วางสถิตินะคะใส่ผลรางวัลของเลขที่ออกค่ะ กดบลิงบลิงปั๊บแล้วเพื่อนๆก็มาดูที่เลข2ตัวได้เลยค่ะ สูตรจะขึ้นมาให้อัตโนมัตินะคะ เพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนสูตรไปดูสูตรไหนเพื่อนๆก็กด enter ได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ สูตรก็จะเปลี่ยนไปแล้วก็การตรวจสอบสูตรก็จะเปลี่ยนให้ด้วยนะคะ และนี่ก็คือข้อดีของการมีโปรแกรมที่จะใช้ในการตรวจสอบสูตรนั่นเองค่ะ และโปรแกรมนี้ไม่ใช่แค่ตรวจสอบสูตรนะคะ โปรแกรมนี้ให้สูตรเลขเด่น 2 ตัวมา 1 ตัวกับเพื่อนๆถึง 300 สูตรเลยทีเดียวค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้พาเพื่อนๆมาดูโปรแกรมแล้วนะคะ แล้วก็เทคนิคของการเลือกเลขจากโปรแกรมที่เรามีนั่นก็คือ หากสูตรไหนที่เดินยาวติดกัน 6-8 รอบ เราก็ให้พึงระลึกไว้เสมอเลยค่ะว่าสูตรนั้นอาจจะกำลังผิดได้เลยนะคะ และการที่เรามีสูตรเยอะๆในมือ มันจะช่วยในการตัดสินใจเราให้เราเลือกได้ว่า เอสูตรนี้น่าจะมานะ เราก็เลือกไปใช้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่มาดูกันนะคะสำหรับโปรแกรมนี้นะคะ เป็นโปรแกรมที่ดีมากๆ แอดมินก็แนะนำเพื่อนๆทุกคน อย่าลืมนะคะ มีสูตรนี้ไว้ในมือกันทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ